สวัสดีครับ こんにちは、 kaisin Yeekheng です。今回ではヒーローを待っていきます。ผมต้องรอถ่ายลงวีดีโอ YouTube กกสักฮีโร่สักหิง แล้วต้องถ่ายลงวีดีโอ YouTube ต้องรอถ่ายลงวีดีโอ そこに待ってて怪人出ますよ。ต้องรอถ่ายลงวีดีโอ YouTube สัตว์ประหลาดด้วยนะครับ ต้องรอเร็วๆนี้นะครับ ต้องรอถ่ายลงวีดีโอ YouTube ไซคิงบลูคิงโจ โอกานิโมまで書いてくれます。また次の会いましょう。ต้องรอถ่ายลงวีดีโอ YouTube สัตว์ประหลาดด้วยนะครับ บ๊ายบาย เร็วๆนี้นะครับ ต้องรอถ่ายลงวีดีโอ YouTube วันนี้ผมกลับมาหายดี 皆さん多分そうですか YouTuber のヒーロー待ってต้องรอถ่ายลงวีดีโอ YouTube สัตว์ประหลาดด้วยนะครับそれが怪人が待ってます。 YouTuber の待ってます。ต้องถ่ายลงวีดีโอ YouTube สัตว์ประหลาดเร็วๆนี้นะครับ ต้องรอเร็วๆนี้นะครับまた次の会いましょう。皆さん多分 YouTuber の怪人の待ってます。ต้องรอถ่ายลงวีดีโอ YouTube ต้องรอถ่ายลงวีดีโอ YouTube สัตว์ประหลาดด้วยนะครับ ต้องรอถ่ายลงวีดีโอ YouTube เร็วๆนี้นะครับ จะさよなら。